ครับวันนี้เรามาดูงานเดิม standard นะครับ ช่วงนี้ก็ ขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านที่ เป็นงานเดิมและงาน standard ที่มาให้เรา ได้ปวดหัวพอสมควรนะครับ ก็ เราทำด้วยใจรักมันก็ผลงานก็จะออกมาดีครับแต่ว่าช้าเนาะ ช้านิดหน่อย บางคันก็ถือว่าช้าเยอะนะครับอย่างคันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ สายปั้นนะครับมาทำระบบแอร์นะครับ ก็ตั้งแต่แผงคอนเดนเซอร์นะครับ แผงคอนเดนเซอร์คอมแอร์นะครับไล่ระบบเข้าไปใหม่ เนาะเพราะว่าของเดิมมันเนี่ยมันจะเป็นตู้วางยาวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตู้ นะครับ ลมมันจะผ่านไม่ถึงนะครับ นี่ นะครับ ก็คือ blower เขาจะอยู่ตรงนี้เนาะ blower อยู่ตรงนี้ตู้แอร์ตรงนี้แล้วก็เป่ามาขึ้นมานี่นะครับซึ่งมันเป็นตู้ มาจาก โรงงานนะครับรุ่นนี้ติดตั้งมาจากโรงงานก็เลยเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ ลมก็เลยไม่ถึง เนาะ เราก็เลยมา แปลงเป็นตู้แขวนซะ นะครับ รถคันนี้ ก็มาไกลนะครับจากขอนแก่นเนาะ เพราะว่าอากาศในบ้านเรามันร้อนนะครับสู้ไม่ได้นะครับ พอเรารื้อออกมาแล้วก็เห็นทั้งรูทะลุนะครับภายใน เราก็มารื้อ นะครับแล้วก็กรุ ฟองน้ำนะครับไปใหม่นะครับเพื่อที่จะเก็บเสียงด้วยเก็บความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ไล่วงจรเข้าไปใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ใหญ่นะครับตู้ใหญ่ เลยนะครับ คอมแอร์ก็เป็นซันเดนใหม่นะครับ เข้าไปเนาะในระบบ ไหนๆเรารื้อมาก็ทำความสะอาดในห้องเครื่องในห้องโดยสารใหม่นะครับ ไล่วงจรเข้าไปให้เรียบร้อย เนาะ อันนี้ก็เป็นสายลำโพงรุ่นเก่านะครับสายลำโพงเขา เห็นฮะวิทยุ สายลำโพงเดิมๆเขาก็ยังอยู่นะครับ เก็บเสียงเก็บอะไรข้างใน เนาะ เขาก็เดินเข้าไปใหม่แล้วล่ะนะครับบางอย่างไม่ใช้เราก็จะเก็บออกนะครับสายไฟเพื่อที่จะ ลดการพลุงพลังเนาะในการไวริ่งตรงนี้ นะครับ รถคลาสสิกนะครับ รถคลาสสิกนะครับก็มาจากขอนแก่นนะครับคันนี้สไลด์มาเนาะขอบคุณนะครับ ที่มี ความศรัทธาต่อทีมงานของเรานะครับผม แล้วก็ นี่อีกหนึ่งคันนะครับที่ไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเข้าใจลูกค้านะครับลูกค้าก็จะมาให้ปั้น นะครับแต่ผมดูโดยรวมแล้วเนี่ย พวกเนื้อเหล็กนะครับเนื้อเหล็ก มันผุเยอะนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีรอยปะนี่ไหมฮะรอยปะ รอยเชื่อมมาเนี่ยครับมันก็จะดันออกมานะครับ บางทีโดนไฟร้อนนั้นเนื้อเหล็กมันตายมันก็จะเป็นสนิมสักระยะหนึ่งมันก็จะดันออกมานะครับ ก็เป็นประมาณอย่างนี้นะครับผมก็เลยแจ้งลูกค้าว่า คงจะต้องตัดใจนะครับ เข้าใจอยู่ว่าชอบนะครับอาจจะต้องตัดใจนะครับเดี๋ยวผมจะหา บอดี้ใหม่มาให้นะครับ ไม่งั้นมันจะปัญหาตรงนี้มันจะไม่จบนะครับ แต่ส่วนเครื่องนะครับรุ่นนี้เป็น คาบูนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวว่างๆผมก็จะ ขุดมันขึ้นมานะครับเป็นเครื่องที่คลาสสิกอีกตัวหนึ่งนะครับ จะขุดขึ้นมานะครับ ติดเครื่องเดินเบาเกียร์ออโต้ขับนิ่มๆสบายนะครับ เดี๋ยวก็บอดี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับแต่ว่าเราทำขึ้นมาแล้วเครื่องยนต์เราทำได้อุปกรณ์อื่นเราทำได้แต่สีนี่มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เนี่ยก็เลยต้องยุติ การปั้นในตรงนี้ก่อนนะครับ ก็มา190 2.3 คันนี้นะครับ อันนี้เรามาแก้ปัญหานะครับเรื่องสายไฟเรื่องรอบเดินเบานะครับก็เยอะแยะนะครับระบบแอร์นะครับ เอาเข้าระบบเดิมนะครับ จะเข้าระบบเดิมทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็คือ กล่อง ที่มากับเครื่องตัวนี้นะครับ เราหาไม่ได้ในบ้านเราเนาะ เราก็ไม่รู้ว่า
ส่วนใครที่มีผลงานเพลง
มันจะจบงานหรือว่าถ้าจบงานแล้วมันจะได้ดีประมาณไหน
ยินดีครับนะฮะที่จะมาซื้องาน
ผมก็เลย
ได้
แจ้งลูกค้าว่าอาจจะต้องเอา หากล่องกับสายไฟ124แล้วก็สวิตช์อุณหภูมิน้ำอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับมาใส่ให้มัน อยู่ในบอดี้ตัวนี้นะครับก็เลยได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สายไฟต่างๆครับตามขั้วสายไฟเองเนี่ยนะครับพอเก่าแล้วเนี่ย
ก็
เราก็ต้องมาย้ำกันใหม่ลักษณะนี้นะฮะ
เลย
นี่ครับ ต้องมาย้ำกันใหม่เห็นไหมฮะ
เลยครับที่
เพราะว่าขั้วเขาเนี่ย แต่ละขั้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับมันจะ เป็น ยังไงนะครับเป็น
แล้วก็จะ แนะนำ
คือบางจุดนะครับสัมผัส ในจุดเนี่ยมันจะอ่อนนะครับจะอ่อนต่อ
ก็จะ
คือใช้งานมานานเนาะแต่กัวอาจจะละลายมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะครับเราก็ สามารถที่จะมาบัดกรีเข้าใหม่นะครับย้ำหัวสายใหม่เอาตะกั่วเก่าออกให้หมด ตะกั่วใหม่นะครับค่อยๆ พิจารณาไปมันก็เลยทำให้งานที่เรา ทำออกมาเนี่ย จะช้านะครับ วันหนึ่งทำอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับ
มาส่งด้วยตัวเองนะครับ
แต่ก็พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุด
ปฏิบัติการ
เนาะ นะครับทั้งระบบแอร์นะครับ ปกติเปิดแอร์รอบก็จะดึงขึ้น ดึงขึ้นไปเรื่อยดึงขึ้นไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ ครับ โดยประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณ ลูกค้า FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้าใจในการทำงานของเรา เราก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดทุกคันนะครับขอให้ใจเย็นหน่อย ขอบคุณครับ